สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็ ออกมาลั่นกลางคืนกันซะหน่อยละ ปกติไม่ค่อยถ่ายกลางคืนเท่าไหร่เลยอ่ะ วันนี้ก็จะ <laughs> แค่ถ่ายว่าจะไปทำอะไรครับ คลิปนี้อาจจะไม่พูดมากนะครับก็จะขับไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ หลายคนผมก็สอบถามมาแล้วนะว่าชอบให้ผมตัดต่อหรือว่า ไล่อย่างนี้ไปเลยแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออลงยาวไปเลยอ่ะมันจะได้ ตัดต่อมันก็ดีนะมันไม่น่าเบื่อนะแต่ถ้าไม่ตัดมันก็ดู น่าเบื่อไปนิดนึงแต่ว่ามันก็จะได้ความลื่นนะครับของคลิปนะ ก็เดี๋ยวผมก็อ่าเอาเป็นว่าสลับกันแล้วกันเนาะ จะได้ไม่เบื่อกันนะ แค่ทายวันนี้จะไปทำอะไร สเต็ปเดิมครับไปเติมน้ำมัน <laughs> วันนี้เอาตังค์มาห้าสิบบาทเหมือนเดิมเติมน้ำมันห้าสิบมันกระพริบอยู่แล้ว กระพริบอยู่แล้วก็ตั้งแต่วันนั้นที่เติมไปที่ทำคลิปอะ วันนี้วันอ่าวันนี้วันอะไรแล้ว วันเสาร์นะครับ อีกหนึ่งชั่วโมงวันอาทิตย์ละแต่คลิปน่าจะลงวันอาทิตย์ละ ทางแยกแล้วต้องเบรกนะครับอันตราย รถเยอะมาก โอเค ถึงปั๊มแล้วถึงปั๊มแล้ว อาจจะไม่ค่อยพูดมากนะเพราะว่าเวลาผมขับรถด้วยไวหรือว่าอะไรเนี่ยผมจะไม่ค่อยพูดนะมันเหมือนมันไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่นะ เก้าห้าอยู่ไหนนะ เก้าห้าห้าสิบครับ ผมสังเกตมาหลายปั๊มแล้วนะ บางทีเขาก็ให้ลงจากรถนะครับ บางทีก็ปล่อยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะ เขาสั่งก็ทำนะ คลิปนี้ไม่รู้มันจะตัดไปกี่โมงนะเอ้ยไม่รู้จะตัดไปตอนไหนนะ เพราะว่า อ่า แบตมันจะหมดนะครับ มันเขียนว่าอัดได้อีกเจ็ดนาที แต่ผมไม่รู้มันจะตัดไปตอนไหนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยแซะตอนกลับดีกว่ารถน้อย ตอนนี้ผมไม่ค่อยคุ้นทางนะ ถึงจะอยู่ใกล้บ้านก็เถอะ แค่ ไฟเหลืองต้องเบรกนะ <laughs> ทำตามกฎจราจรกันหน่อย จริงๆก็เอ้าทำไม โอ้โหเติมจะหมดอยู่แล้วอะ จะหมดอีกแล้ว น้ำมัน เหลือก็ได้ก้อนเดียว <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับ เอ่อ ไฟแดงที่นี่ หายใจแป๊บเดียวก็เขียวแล้ว มั้ง ยังไม่ได้ไปผ่าฟันคุดเลยเนี่ย นัดผ่าวันที่สามสิบ ไม่รู้ว่าเจ็บหรือเปล่านะ ไม่เคย ไม่เคยผ่า ใครเคยผ่าฟันคุดมั้ง <laughs> รู้สึกกลัว เขียวยัง ฮัลโหล จริงๆเนี่ยทำคลิปมาก็เพิ่งรู้นะครับว่าถ้าทำเกินสิบนาทีมันจะฝัง ฝังโฆษณาได้นะ หลายคนก็ถามนะครับว่าที่ผมทำเนี่ยได้เงินไหม ได้ ได้เงินครับ อ่า ให้ทายว่า เก้าแสนวิวผมได้เท่าไหร่ <laughs> โคตรเหี้ยบอกเลยว่า ไอเออแต่มันเหมือนเขาบอกผมบอกไม่ได้มั้งเอาง่ายๆอ่ะเดี๋ยวเดาๆแล้วกันนะ เก้าแสนวิวอ่ะ ที่ไอคลิปแรกอ่ะ ไอไอที่อะไรวะ อ่า ไปตรงคลอง เออ <laughs> ไม่ถึงร้อยอ่ะ ไม่ถึงร้อย เออ บอกให้คำเดียวว่าไม่ถึงร้อย <laughs> น่ารักปะล่ะ จริงๆก็มันแล้วแต่โฆษณาด้วยนะว่าจะขึ้นอันไหน เดี๋ยวช่างมันครับผมทำด้วยความรักนะ เอาตังค์มาเยอะๆก็ดี <laughs> ไม่เคยมีสปอนเซอร์กับเขาบ้างเลยนะเขาเห็นเราไร้สาระหรือเปล่าสปอนเซอร์เลยไม่มา อยากใจใจจริงก็อยากรีวิวเอ่อแบบว่า รถใหญ่มั่งนะแบบรถ หรูๆหรือว่าแบบรถแต่งซิ่งประมาณนั้นนะใคร เป็นเจ้าของรถเอ่อที่ที่ผมว่ามาก็เรียกผมได้นะรีวิว <laughs> สนุกสนุกเฮฮา ต้องเทสแล้วล่ะทางตรงเนี้ย นี่ทางเนี้ยหลายคลิปแล้วนะเนี่ยจะบอกให้ไม่ใช่ผมทำมันหมายถึงว่าคนอื่นถ่าย แม่งเทสกันประจำเลยทางนี้